สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคำตอบสุดจี๊ดเมื่อแทค ภรัณยูโดนถามเรื่องฉีดวัคซีนโควิดประชาชนคนไทยหลายๆคนยังมีความเคลือบแคลงใจกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันเป็นจำนวนมากเมื่อมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของการแพ้การเกิดผลข้างเคียงซ้ำยังคนไทยไม่มีสิทธิ์เลือกวัคซีนอีกด้วยเช่นเดียวกันกับนักแสดงหนุ่มแทค ภรัณยูที่มักออกมาพูดเรื่องของการทำงานของรัฐบาลบ่อยๆได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่ามีคนถามตลอดจะฉีดไหมยาจะฉีดไหมตอบเลยนะให้มันมีให้กูฉีดก่อนเหอะทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอา1 ปีพวกมึงยังไม่เตรียมการอะไรเลยงานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายๆคนได้แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิสถานการณ์แบบนี้เข้าใจนะว่าฉีดยี่ห้อไหนก็ขอให้มีฉีดแต่ทำไมเราต้องฉีดสิ่งที่คุณภาพต่ำแต่นำเข้ามาราคาสูงด้วยดูอย่างเราสิเขาเอาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมาฉีดให้ประชาชนของเขาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขนาดหมอพยาบาลบุคลากรในโรงพยาบาลยังไม่กล้าฉีดเลยถ้าไม่โดนบังคับอันนี้ข้อมูลจากคนรู้จักที่อยู่ในโรงพยาบาลค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอย่าให้กินยังไม่มีเลยรออะไรกันก็ไม่รู้รอให้ตายติดกันทั่วประเทศละลำบากกันไปหมดขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ